นี่คือ ปลาเกล็ดขาวนะครับ หรือปลาขาวที่ชาวอีสานเรียกปลาขาวนะครับ ปลาขาวนี้ อันนี้เป็นปลามาจากแม่น้ำสงคราม แม่น้ำสงครามนี่ จะไหลจาก คือจะไหลผ่านนะครับ ไหลผ่านแถว จังหวัดสกลนคร จังหวัดหนองคาย อำเภอแถวอำเภอโซ่วิสัยสมัยก่อนทุกวันนี้ก็ อำเภอโซ่วิสัยขึ้นอยู่กับจังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็ไหลลงแม่น้ำโขงนะครับ ปลาที่นี่จะมีรสชาติอร่อย สมัยก่อนเมื่อสมัยพ.ศ. 2520 นานมาแล้วนะครับ ถึง 2525 นะครับ 5 ปี เคยไป ปฏิบัติหน้าที่นะครับทำงานที่ อำเภอโซ่วิสัย ซึ่งขึ้นอยู่กับจังหวัดหนองคายนะครับ วันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนี่ก็ ถึงฤดูหมดหน้าฝนนี่อากาศเริ่มหนาวนี่ ก็จะพากันไปลงหาปลาที่ แม่น้ำสงครามนะครับ ปลานี้เป็นปลาที่อร่อยนะครับ ปลาสงครามปลาทุกชนิดนะครับ จากแม่น้ำสงครามนี่ รสชาติจะมีเอกลักษณ์พิเศษอร่อยครับ ยังจำรสชาติได้จนถึงเท่าถึงทุกวันนี้ วิธีการเมื่อก่อนนี้ก็ เราจะ ตัดกอไผ่เล็ก ๆ นะครับ กอไผ่เนี่ย ที่ขึ้นอยู่ริมแม่น้ำสงครามในหน้าฝนนะครับ ใกล้จะหมดฝนเนี่ย เราก็ตัดกอไผ่ กอเล็ก ๆ นะครับกอเล็กพอประมาณ ลงไปไว้ในแม่น้ำสงคราม แล้วก็เชือกมัดไว้เป็นระยะระยะเป็นจุดๆนะครับ เมื่อถึง หมดหน้าฝน พอหน้าหนาวเข้ามาน้ำลด แล้วก็จะเอาข่ายไปวางกลางรอบๆ เรียกว่าเนาะนะครับเนาะภาษาอีสานเรียกเนาะนะครับ รอบๆกอเนาะที่เราตัดไว้มัดไว้นะครับ แล้วก็ลากเนาะนั้นขึ้น คือลากกอไผ่นั้นขึ้นนะครับ ทีนี้โอ้โหลงไป ทอดแหดึงลากขึ้นมาเนี่ยเต็มเลยครับ เมื่อก่อนปลาเยอะมากทุกวันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ก่อนจะลากขึ้นเนี่ยลองดำน้ำลงไปฟังเสียงปลานะครับ เสียงปลาอดอัดอดอดอัดอดได้ยินเลยนะครับ เมื่อก่อนนี้เป็นปลาที่มีรสชาติอร่อย ปลาจากแม่น้ำสงคราม อันนี้ก็เป็นปลาย่างนะครับ ปลาขาวย่าง สั่งมาจาก ช่อง YouTube ของ แม่ปิ่นน้อง TL นะครับ ซึ่งเป็นแม่บ้านของ บ่าวนิพนธ์คำตะกร้าครับ คือบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเนี่ย ก็เป็นยูทูบเบอร์ ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะครับเพื่อช่องใหญ่ช่องหนึ่งของภาคอีสานนะครับ แล้วก็ให้ภรรยา รับมาขายเป็นงานอดิเรกนะครับ ก็มีขนมจีนที่ส่งมาจาก ฝั่งสปป.ลาวด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกปลาพวกนี้ที่ซึ่งเป็นปลาแม่น้ำสงคราม อันนี้เป็นปลาย่างรมควันนะครับ แบบสูตรโบราณนะครับ จะมีกลิ่นหอม ปกตินี่ จะมาแกงใส่กับ ผักหวานนะครับ แกงใส่ผักหวาน จะอร่อยมากนะครับปลาย่างเนี่ย เที่ยวนี้ลองปลาย่างปลาช่อนเอ้ยปลาย่างปลาขาวก่อนปลาเกล็ดขาวก่อนคราวหน้าจะสั่งปลาย่างปลาช่อนมาลอง แกงใส่ผักหวานดู อันนี้เราทำเมนูพิเศษหาผักหวานไม่ได้นะครับ เนื่องจากระยะนี้ไม่ได้อยู่ที่ภาคอีสานแล้วมาอยู่ ที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยจะลองทอดปลา ย่างซึ่งหอมเดี๋ยวเราจะลองทอดดูครับ อันนี้ก็เตรียมน้ำมันไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะลองทอดดูนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาที่ทอดมาแล้วครับ แนะนำนะครับ อย่าทอดนานเกินไป อย่าทอดไฟแรงเกินไปนะครับ คือไฟปานกลางๆค่อนไปทางร้อน นะครับ อย่าทอดนานเนื่องจากปลานี้เป็นปลาที่แห้งแล้วนะครับผ่าการ รมควันมาแล้วแห้งดีนะครับ ทอดพอสุกแล้วก็กินก็จะกรอบเลยนะครับ ลองชิมแล้วนะครับ กรอบ ก็จะกรอบ เพิ่มนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ไอ้ส่วน หัวนะครับ อย่าทิ้งนะครับ ของดีนะครับนี่ กรอบอร่อยมากครับนี่ ส่วนหัวนี่ ปกติผม ไอ้กินก่อนเลยนะครับนี่ อร่อยจะกรอบหอมครับ หอมกลิ่นเลยปลาย่างด้วย แล้วหอมตอนทอดนี่โอ้อร่อยครับ กินกับ น้ำพริก นะครับ หรือน้ำพริกทุกอย่างครับ แต่จะให้ดีที่สุดก็คือแจ่วบองนะครับน้ำพริกปลาร้าสับ อร่อยมากครับ เดี๋ยวจะมี จะบอก ที่ถ้าสนใจนะครับ ใครท่านใดจะสั่งนะครับ เดี๋ยวจะ ต่อดูที่ท้ายคลิปนะครับ